เป็นตลาดนัด ตลาดนัดวันอาทิตย์
นี่ตำส้มกินมาเนี่ย
ฮะ
พวกนี้ตำส้มกินนี่
เออ
กินไก่เมียอยู่เนี่ย
ก็ดี
แต่ที่แรกนี่ข้าว
ไปหาหมอพรุ่งนี้มีหาหมอ
นี่นะ
เออ
เอาไปตอนไหนวะ
เช้าเช้า
กลับมากินข้าวพอดีเนาะ นี่ก็จะไปส่งหลาน
เก้าเก้า เอ่อ อะไรนะ เจ็ดโมงเก้าโมง
ได้ไปส่งหลานกลับพอดีที่แรกเรียกว่า
หมอ หมอความดัน
ต้องไปแต่เช้าเด้
เขานัดไง เช้า เออ เริ่มเจ็ดโมงเก้าโมงไง
ถ้าไปสายไม่ได้มาง่ายหรอกเด้อ
เอายาความดันเขานัดแล้วไง ต้องไปในในระหว่างนี้แหละ เปิดแค่สองชั่วโมงมั้ง เจ็ดแปดเก้าสามชั่วโมง
ไปส่งไอ้เด็กงานพรุ่งนี้ไปโรงเรียน เจ็ดโมงครึ่งไปส่งหลาน
โคราชบ้านฉัน โคราชเสิงสาง
โคราชเสิงสางครนรี มาเที่ยวโคราชเด้อ
อนามัยก็มีเด้อ เห็นว่าหมู่บ้านน้อยๆ
หมู่บ้านเล็กๆแต่มีแต่คนมีน้ำใจดี
ไปเสิงสางก็เลี้ยวขวา จะไปคอนบุรี โคราชก็เลี้ยวซ้าย โอ้ โอ้ ตลาดนัดคึกคัก ได้แล้วนี่
เอาปลาสองเขาอีกแล้ว
พอแล้วเนี่ย ได้ไอ้ได้ครบแล้วนี่ ได้เว้ย
จังหวะนี้
อุ้ยเออันนี้นะกินนี่เนาะโลเท่าไหร่
หลัง ถุงละยี่สิบนึง
ว้ายนี่คือจีหวานดีเนาะ
เออ มันแบบธรรมชาตินะเขามีฉีดยา
เนาะ คือจีหวานดี ตลาดนัด ก็คึกคืน คนหลายจนวันนี้ หลายทุกที่เลยถ้าอากาศดีๆ เนาะ
ลมมา ก็มีคนกันนะแบบ
อุ้ยที่นี่ก็ทำเป็นสีเลนนี่สบายเนาะวิ่งวิ่งโคราช ปื๊ดเดียวเนาะ
ว้ายไม่นานดีเลย
ง่ายจัง ตลาดนัดจะอยู่ ตรงนี้ มีมาหาจกหาจอบน่ะ เอาไว้ไปนั่ง
เขาซื้อหมอนซื้อฟูก <laughs> ไม่ซื้อ แต่ของเรามา
หมอนฟูกที่นอนเต็มตู้ละที่นี่ยาจกอาจอบ
เฮ้ย
<laughs> ไปนั่งได้ยากระตอดได้ยา
ยานฟัง ไป ฮะ
วนพาขามชัวนี่ ตลาดนัด
ซื้อฟูกซื้อหมอนนี่มาซื้อจะจกจะจอบ
จอบเออ
ไม่ใช่ที่
ก็ซื้อฟูกซื้อหมอนซื้อกับเขาวยายก็สิซื้อจกซื้อจอบไปนั่งกระตอดได้ยา หน้าบ้านหลังบ้าน เนี่ยเดินตลาดต้องเดินช่วงนี้มันถึงจะ อุ้ยกะละมังเนาะ
เดี๋ยวน่ารักไป
ไอ้ก็อยากได้
มีสิบจ้ะแต่หาสิบบาท
น่าซื้อใช่เนาะ
เออหาสิบบาทนึงอยู่อะ
มักกะแหลง
มักกะแหล่งยังมีสิบดาสี่กันเนาะ
<laughs> อืม
ตัวนี้หน่อย
ยายบนอยู่ก็ใช้ซื้อให้ยายบนเลยเนาะ
ได้ได้ไหม
เอาเถอะสักสองตัวที่ซื้อให้ เนี่ย
ได้ได้ไหมน่ะ
เอา ได้ สวมใส่เลย พ่อกระเช้า
น่ารักไป แบบนี้มีตัวเดียวเนี่ยนะ หมดหรือมั้ง แกทำไมไปเที่ยวขายมือเป็นงั้นล่ะ เออ นางเขาก็เตลิดไปนู่นน้องเอไปโคราชน้ำเพชร ชอบมีกระเป๋าทำไมมีกระเป๋าไม่ชอบหรอก
โอ้มันก็มีหลายตัวพี่มีกระเป๋า ใหญ่นะ นี่ตัวหน่อยเดียวเดียวสี่เนี่ย จะหยิบใส่อะไรวะ โอ้ไข่จามมือฉันอาบน้ำแล้วอาบแล้วก็มา อู้จามใหญ่เลย <laughs> อาบแล้วก็มานี่น่ะ จามใหญ่เลยก็ยังวะ